ที่ภูเก็ตชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังแล่นไปตามความฝันในรถ Foodtruck เธอชื่อออนหญิงไทยวัย สามสิบสอง ปี สวยเรียบง่ายและขยันจนใครก็ต้องทึ่ง ออนไม่ได้ขายอยู่ที่เดียว เธอขายวนไปทั่วเมืองริมหาดหน้าบาร์หรือแม้แต่ตลาดนัดเบอร์เกอร์ทุกชิ้นที่ส่งถึงมือคือความตั้งใจและความฝันที่เธอใส่ลงไป ลูกค้าต่อแถวไม่เคยขาดออนเบอร์เกอร์กลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยววันนั้นเธอจอดรถใกล้หาดที่เงียบสงบแต่กลับขายดีจนของใกล้หมดออนยังคงยิ้มเสมอแม้จะเหนื่อยจนเหงื่อชุ่มตัวไปหมดในแถวต่อคิวมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งเขารอคิวรอนานมากๆและของชิ้นสุดท้ายก็ถูกขายไปต่อหน้าต่อตาเขาและออนก็มองเขาด้วยความรู้สึกผิดจับใจชายคนนั้นไม่ได้ว่าอะไรแต่แววตานั้นออนไม่มีวันลืมออนรู้สึกผิดที่ชายคนนั้นต่อคิวนานแต่ไม่ได้กินออนรีบหาวัตถุดิบที่พอเหลือจัดสลัดให้เขาหนึ่งจานเพื่อขอโทษฉันขอโทษนะคะมื้อนี้ฉันเลี้ยงคุณเองค่ะฉันขอโทษจริงๆทั้งคู่ไปนั่งที่โต๊ะหินริมหาดพูดคุยกันอย่างถูกคอถูกใจผมเดินทางไปเที่ยวทั่วโลกแต่ผมหลงรักเมืองไทยที่สุดเลยครับคุณชื่ออะไรฉันชื่อออนค่ะเป็นเจ้าของออนเบอร์เกอร์นี่แหละค่ะผมชื่อเรโอนะครับมาจากฝรั่งเศสตั้งแต่นั้นมาออนเลือกที่จะจอดขายที่ริมหาดที่เจอเรโอทุกวันเรโอมาอุดหนุนทุกวันไม่เคยขาดเบอร์เกอร์ของคุณอร่อยที่สุดที่ผมเคยกินเลยนะเรโอพูดเล่นกับออนว่าผมอยากจะช่วยคุณขายด้วยจังเลยออนตอบเรโอไปว่าจริงหรอคะถ้าอยากลองก็ขึ้นมาเลยสิมาช่วยกันขายเลยและแล้วออนเบอร์เกอร์ก็กลายเป็นเวทีของสองหัวใจที่เริ่มใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆเติบโตโดยไม่มีคำว่าบังเอิญเรโอถามออนไปว่าเราคบกันจริงจังดีไหมครับออนออนตอบไปว่าดีค่ะและออนก็ชวนเรโอเข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยกันกับเธอออนพูดกับเรโอว่าต่อไปนี้เธอเป็นทีมงานของฉันอย่างเต็มตัวแล้วนะเรโอออนและเรโอยืนเคียงข้างกันทำเบอร์เกอร์อย่างมีความสุขในทุกๆวันเย็นวันหนึ่งเรโอพูดกับออนว่าผมมีข้อเสนอบางอย่างจะแนะนำคุณคุณควรทำโปรโมชั่นจ่ายห้าร้อยบาทกินไม่อั้นภายในหนึ่งชั่วโมงหรือคูปอง หนึ่งพัน บาทแลกได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทออนพูดโอ้โหไอเดียแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเรโอคะว่าแต่คุณทำงานอะไรเหรอคะตอนที่ผมยังอยู่ฝรั่งเศสผมเป็นนักการตลาดครับยินดีที่จะให้คำปรึกษาคุณตลอดครับออนหลังจากที่ออนใช้แผนการตลาดของเรโอทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปออนตกใจมากออนเช็คโทรศัพท์ยอดขายทะลุแสนแล้วจริงๆหรอและแล้วร้านออนเบอร์เกอร์สาขาแรกก็เปิดตัวณเมืองภูเก็ตเบอร์เกอร์ของคนไทยที่ชนะใจต่างชาติและฝันของออนก็ไม่ใช่แค่รถ Foodtruck อีกต่อไป เลโอฉันคิดว่าฉันต้องเปิดบริษัทแล้วแหละออนคุณคิดถูกต้องแล้วครับเขาย้ายไปบ้านหลังใหม่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นและเรื่องบางอย่างมันก็เกิดขึ้นวันหนึ่งในค่ำคืนที่ดูเหมือนปกติเรโอกับออนกำลังกินข้าวอยู่เสียงกิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นและเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลและเลโอเขาเปิดประตูแล้วก็พบกับใครบางคนที่เขาไม่รู้จักเขาพบกับหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งและเขาก็พูดว่าฉันมาหาน้องสาวฉันชื่อออนออนตกใจเพราะผู้หญิงตรงหน้าคือพี่สาวที่หายไปนานหลายปีและทั้งสามก็นั่งคุยกันด้วยบรรยากาศที่ตรึงเครียดพี่สาวพูดขอพี่อยู่ด้วยได้ไหมแค่ชั่วคราวจนกว่าพี่จะมีที่ไปนะออนแจ็คมันทิ้งพี่ไปแล้วออนเงียบไปแววตาหนักใจอย่างเห็นได้ชัดเพราะพี่สาวของออนก็ไม่ธรรมดาอยู่ๆเรโอก็พูดว่าคุณให้พี่คุณมาอยู่เถอะนะผมไม่ติดอะไรเลยออนหันไปมองพี่สาวแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรสีหน้ากังวลสุดๆและบ้านหลังใหม่ที่เคยเงียบสงบกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปรอชมภาคสองได้เลยครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปแล้วกดติดตาม Facebook พรทิชาเชื้อสูงไว้ด้วยนะครับ